นี่นี่อย่าลืมกด subscribe ให้เขาด้วยนะ ตอนนี้มีเสื้อวันหยุดสุดฟินมาขายแล้วนะ ถ้าอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรา ซื้อเลย อยากขาย
สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวันหยุดสุดฟิน ช่วงวันหยุดรีวิว วันนี้สามีสินค้ามารีวิวอีกแล้ว อยู่ในมือของสานั่นเองค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าที่สูบลมไฟฟ้าขนาดเล็กแบบพกพาได้นะคะ บางคนเนี่ยอาจจะมีสินค้าเนี่ยอยู่ในมือแล้ว แต่ยังไม่รู้ว่าใช้งานยังไง และบางคนนะคะกำลังลังเลใจอยู่ว่า เอ๊ะจะซื้อดีหรือเปล่า ซื้อดีไม่ซื้อดีอย่างนี้ วันนี้ค่ะจะมีรายละเอียดมาบอกนะคะ กับสินค้าตัวนี้ว่ามันใช้งานยังไงนะ ก่อนอื่นเลยช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้ด้วย แล้วถ้าใครสนใจสินค้าตัวนี้นะคะ ที่สูบลมไฟฟ้าแบบพกพา หรือมีสินค้าอยู่ในมือ อยากให้สารีวิว ติดต่อเข้ามาที่ Inbox Fanpage Facebook วันหยุดสุดฟินที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ ตอนนี้ไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ คือเครื่องสูบลมไฟฟ้าแบบพกพาขนาดของเขาเล็กมากๆเลย ขนาดกล่องเนี่ยเห็นไหมคะ ให้ดูกล่องก่อนเลยเนี่ยหมุนให้ดูรอบๆนะ ยังเล็กกระทัดรัดพกพาง่ายขนาดนี้ แล้วของข้างในจะเล็กขนาดไหนล่ะ เดี๋ยวสาจะมาแกะให้ดูกัน มา แกะให้ดูก่อนเลย เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าของชิ้นเนี้ยจะประกอบไปด้วยอะไรกันบ้างค่ะ นี่ค่ะ รูปทรงของเขานะคะ เห็นไหมคะว่ามันเล็กกระทัดรัด รูปทรงสวยมากๆเลย เรียกว่าทันสมัยนะ ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้นะคะ จะมีทั้งหมดสองรูด้วยกันนะ เป็นรูที่สูบเข้านะคะ กับรูที่ปล่อยลมออกอ่ะให้ดูรูนี้ก่อนเลย อันนี้คือตัวที่ปล่อยลมออกจากตัวเครื่องไฟฟ้าตัวนี้นะ ไปสู่กับอะไรได้บ้าง เช่น ห่วงยาง สระว่ายน้ำ เป่าลมอย่างนี้ หรือแม้กระทั่งเป็นแพ แพเป่าลมนอนอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะ มาดูตัวข้างบนนะ อันนี้คือจะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น สมมุติว่าเราเนี่ยเป่าลมเข้าไปที่สระว่ายน้ำแล้ว แต่เราจะรีดลมออกเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบลำบากมากๆใช่ไหม เราใช้ตัวนี้ค่ะ ในการช่วยเอาลมอะออกจากห่วงยาง ออกจากแพเป่าลมอะได้ง่ายมากขึ้น เราใช้ตัวนี้ได้เลยค่ะ ส่วนสวิตช์ของเขานะคะ จะมีปุ่มเดียวเท่านั้นค่ะ ใช้งานง่ายมากๆ ก็แค่เปิดกับปิดเท่านั้นนะคะ แบบนี้ แค่นั้นเองค่ะ มาดูตัวสายกันบ้างค่ะ เห็นไหมคะว่าสายของเขาให้มาเนี่ยความยาวอยู่ที่ เก้าสิบ เซนนะคะ เดี๋ยวสาจะหมุนให้ดู อันนี้คือเอาไว้เสียบกับปลั๊กไฟที่บ้านง่ายๆ แล้วถ้าบางคนนะคะ อยากจะเอาเครื่องสูบลมไฟฟ้าตัวนี้ไปใช้นอกสถานที่นะ เช่นรถยนต์นะ สามารถซื้ออะแดปเตอร์นะคะ เดี๋ยวสาจะขึ้นรูปเอาไว้ให้นะ ซึ่งในกล่องน่ะมันไม่มีให้นะ ไปซื้อเอาเองค่ะ ราคาไม่ได้แพงมากนะคะ เรียกได้ว่าสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวสาไปสาธิตให้ดูนะคะ ว่าตัวนี้ใช้ยังไงกันค่ะ วันนี้นะคะ สาจะเอาเครื่องสูบลมไฟฟ้าเนี่ยมาทดลองใช้กับตัวนี้ค่ะ เห็นไหมคะว่าคืออะไร เรียกว่าสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ๆมากเห็นไหม ใหญ่แบบปิดหน้าสาเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาใช้กันค่ะ นี่หัวของเขาค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะ มาเลยจ้า ซึ่งหัวที่เขาให้มานะคะ จะมีทั้งหมดสามหัวด้วยกันนะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมเอ่ย แบบนี้ แล้วก็สุดท้ายเป็นแบบนี้นะคะ ดีมากเลยเห็นไหม ยึดติดกันมาสามอันจะได้ไม่หล่นหายนะ พกไปทีเดียวเลย จะได้เลือกใช้เอานะว่าให้มันเข้ากับอุปกรณ์ของเรา ซึ่งสาเลือกใช้เป็นหัวแบบนี้นะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ มันจะพอดีเลยกับตัวนี้ที่สากำลังจะสูบก็คือสระว่ายน้ำขนาดใหญ่นั่นเองนะ อ่ะให้ดูรูของเขาเป็นแบบนี้ วิธีการใช้งานของสา สาก็จะใช้แบบนี้ค่ะ นี่จิ้มเข้าไปในนี้ ให้มันพอดีรูแบบนี้ เห็นไหมคะ แล้วก็ทำการเปิดเลย คือเราใช้แบบนี้ดีตรงที่ว่าอะไรรู้ไหม ถ้าเราสูบเองนะ เหนื่อยแน่นอน <laughs> เราใช้แบบนี้สะดวกสบายนะ ไม่เปลืองแรงเราด้วย เนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยขึ้นเยอะเลย เห็นปะ ถ้าเราใช้มือเราสูบนะ โอ้โห แป๊บเดียวค่ะ ลดความอ้วนไม่ได้เยอะเลย นี่ค่ะ เราค่อยๆสูบไปนะคะ เอามือจับไปด้วยนะ ขึ้นรูปเร็วมากเลย โอ้โห ดูเด็ดูเด็เห็นปะ เห็นไหม ได้แล้ว ได้แล้ว เห็นไหม นี่นะคะ สาสูบชั้นแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้คือชั้นบนนะ อันนี้พลิกฝั่งลงมาสูบชั้นล่างกันบ้าง เพราะว่าสระว่ายน้ำตัวนี้มีทั้งหมดสองรูนะคะ แยกชั้นกันเลยทีเดียว อ่ะ เดี๋ยวเราสูบกัน ถือว่าสูบแล้วลมเข้าดีมากอะ ดูดิ ลมเข้าเร็วๆนะคะเนี่ย ลมค่อยๆเข้าเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะ ต่อเนื่อง ใช้เวลาแบบสั้นมาก สั้นมากจริงๆ เห็นปะ โอ้โห จะเต็มละ นี่เห็นไหม ได้แล้วเห็นไหม เรียบร้อย เสร็จปุ๊บเราต้องรีบปิดนะ <laughs> เดี๋ยวมันออก นี่ค่ะ สาสูบเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าสระว่ายน้ำของสาขึ้นรูปได้เร็วมากๆ เครื่องสูบลมไฟฟ้าขนาดเล็กกระทัดรัดขนาดนี้ แต่แรงนี่แบบดีไม่มีตกเลย เรียกได้ว่าประหยัดเวลาประหยัดแรงมาก ไม่เหนื่อยต้องมานั่งสูบเองใช่ไหม เพราะว่ามันสูบแล้วลมเข้าได้ดีจริงๆเลยนะคะ แต่อย่างที่สาบอกไปนะคะว่าเครื่องสูบลมไฟฟ้าตัวนี้นะคะ ออกแบบมา two in one อาจจะงงว่าคืออะไรนะ มันสูบเข้าได้แล้วใช่ไหม แต่มันสูบออกได้เหมือนกัน บางคนอาจจะงงเนาะ เป่าลมออกยังไง ถ้าเราเปิดแบบเนี้ย รอไปสิ เนี่ย เมื่อไหร่มันจะเสร็จอะ รีดเข้าไป รีดเข้าไป เมื่อยไหม ออกแรง ฉะนั้น นี่ค่ะ เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนหัวนิดนึง เปลี่ยนหัวจากตรงนี้มาใส่รูนี้แทนนะ สวมแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จิ้มเข้าไป วิธีการทำคือเหมือนกันเลย จิ้มเข้าไปเสร็จปุ๊บ เปิดสวิตช์ค่ะ อันนี้คือปล่อยลมออก เห็นไหมคะว่าเริ่มแฟบแล้ว แล้วแฟบเร็วมาก เห็นไหม ไม่ต้องรีด ออกแล้ว เนี่ย จะหมดแล้วค่ะ หนึ่งชั้น เรียกได้ว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะ ดีอ่ะ เห็นไหม แฟบแล้ว เมื่อกี้นะคะสาก็ทดลองนะเจ้าเครื่องนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเครื่องสูบลมไฟฟ้าสำหรับสานะคะสามองว่ามันโอเคมากๆเลยนะหากใครสนใจเจ้าเครื่องตัวนี้นะคะไม่ยากเลยติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะสั่งซื้อได้ที่ Inbox Fanpage Facebook วันหยุดสุดฟินที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะเดี๋ยวขอพูดถึงเรื่องข้อดีข้อเสียกันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับข้อดีที่สามองเห็นนะคะคือรูปทรงของเขาทันสมัยเล็กกระทัดรัดนะแรงของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่ามันไม่เล็กเลยแรงสูบของเขาดีมากๆสูบแป๊บเดียวเห็นไหมคะประหยัดเวลาลมเข้าดีมากเลยนะนอกจากนี้นะคะเจ้าเครื่องนี้เนื่องจากมันมีขนาดเล็กใช่ไหมมันสามารถพกพาไปได้ทุกที่นะนอกสถานที่เนี่ยเรียกว่าสะดวกมากๆเลยนะจะไปสูบลมพวกที่นอนเป่าลมน่ะสำหรับคนที่ชอบแคมปิ้งเนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคะชอบที่ว่าหัวของเขาน่ะมีให้เลือกสามหัวเรียกได้ว่าสะดวกสบายมากจะใช้กับอุปกรณ์ตัวไหนก็ได้นะสระยางเอยนะแพเป่าลมห่วงยางทุกอย่างได้หมดเลยนะถือว่าดีจริงๆค่ะสำหรับข้อเสียที่สามองเห็นเลยนะคะก็คือสายไฟของเขาค่ะเห็นไหมคะมันค่อนข้างจะสั้นไปหน่อยนะคือเวลาพกไปอ่ะขอแนะนำเลย <laughs> พกตัวพ่วงนี้ไปด้วยนะจะดีมากๆเลยเพราะว่าอันเนี้ยมันค่อนข้างยาวนะ แล้วก็อย่างหนึ่งเวลาเราสูบไปเรื่อยๆเนี่ยตัวมอเตอร์ของเขาเนี่ยมันค่อนข้างจะร้อนเร็วฉะนั้นสูบปุ๊บพักบ้างสูบปุ๊บพักบ้าง <laughs> อย่าเรียกได้ว่าสูบไปเรื่อยๆนะเพราะว่าตัวนี้พอมันร้อนเสร็จมันอาจจะพังเร็วก็ได้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้สาต้องขอตัวไปก่อนค่ะก่อนจากกันอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วครั้งหน้าสาจะมารีวิวสินค้าตัวไหนอีกห้ามพลาดต้องมาดูให้ได้ค่ะอย่าลืมนะหากใครสนใจนะคะสามารถสั่งซื้อได้เลยค่ะไปก่อนค่ะบ๊ายบาย